สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ด้วยกันในเกมของ Human Fall Flat นะครับคือในคลิปที่แล้วเนี่ยทางพี่โจ๊กแนะนำเอาไว้ว่าการเล่นมันทำยังไงในโหมด Play Together มันเป็นยังไงเนาะแล้วก็จริงๆมันจะมีเรื่องของโหมดออนไลน์แต่พี่โจ๊กไปลองดูละโหมดออนไลน์เนี่ยมันเหมือนเป็นการคีย์ห้องแล้วก็เล่นแค่ห้องนั้นมันไม่ได้เล่นผ่านเป็นด่านๆไป เดี๋ยววันนี้พี่โจ๊กจะกลับไปเล่นในด่าน2ทางพี่โจ๊กก็ยังอยู่กับพี่ผมเหมือนเดิมนะ สวัสดีครับพี่ผม
สวัสดีค่ะ
ก็โอเค อย่างแรกพี่โจ๊กก็เข้าไป เชิญก่อน เชิญพี่ผมพอเข้ามาเล่นเกมนี้ด้วยกันเป็น Remote Play Together นะ ก็เหมือนเดิมครับ กด Shift Tab พอเจอเพื่อนที่เราต้องการก็กดคลิกขวา แล้วก็เลือกชื่อเกมของเราเนาะ แล้วก็ไปที่ Remote Play Together ปึ๊บ ก็รอพี่ผมเขาจอยมา แต่ก็จะขึ้นชื่อแล้วว่าจอยมา จากนั้น พอเข้ามาปุ๊บ โอเค ปรับเสียงเรียบร้อย ไม่ต้องไปปิดหน้าจอตรงนี้นะ ก็กด Shift Tab กลับไป แล้วเราก็เข้าเกมของเราไปก่อนเลย เข้าไปที่เกม ไปที่ Local แล้วก็ดำเนินการต่อ ปึ๊บ ปั๊บ โอเค ทีนี้ ตัวเราเข้ามาละ จากนั้นให้เรากดไปที่จอยเหมือนเดิมนะ กดที่เมนูนะ กดที่เมนูตรงนี้ เมนู3ปุ่มตรงนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็กดค้างเอาไว้ พอเข้าร่วมแล้ว เขาจะเขียนผู้เล่นเข้าร่วมแล้วปุ๊บ เราก็กด B กลับมา ทีนี้ก็จะกลายเป็น2หน้าจอละ โอเค พี่ผมเข้ามายังครับผม
มาละค่ะไป
โอเค มากอดคอไปคุณหมอมาเลย เรามารีวิวด่านนี้กันคุณหมอ
ใช่
เอ้ย ทำอะไร
ใช่
ไป เมาเหรอเนี่ย
เราไปลุยกัน
เขาให้เราทำอะไรด่านนี้ ปีนรถไฟเหรอ ลองปีนรถไฟสิ
หารีโมทก่อน
อึ๊บ โอ้ย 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 กระโดดคอ <laughs> โอ้ย ปีนได้ด้วย
เฮ้ย
อึ๊บ อึ๊บขึ้นไป
มือมันไขว้กัน
<laughs> มันไม่มีไอ้แท่งระเบิดนั้นบอกเรา
มือมันไขว้กัน
เดี๋ยวนะ เจอถังขยะ
นี่ขึ้นมาได้แล้ว
ปีนเลย
โอ้ยแม่หล่น
ขึ้นไม่ได้ เอ้ย ถังขยะนี่มันเหมือนเลือดได้
ได้สิมี
มันเลือดได้ น้องผม ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้มีประตู
ดูด้วย
นี่ ไป มีประตู มีประตู มันไม่ได้ให้ปีน มันให้เราเข้าประตู ไป อ๋อเนี่ยใช่คิดว่าผ่านละบันทึกละ นู่นประตูอยู่นู่น อันนี้เป็นรางรถไฟขวางอยู่ น่าจะดึงนะลองดึงรถไฟดูไหม
ดึงดึง
อึ๊บ อึ๊บ
อือ
อึ๊บมาดึงตูดพี่ทำไมล่ะนะดึงรถไฟสิ ไปไปไปใครเยอะแล้ว
ดึงได้เหมือนกันนี่
จริงๆมันผลักได้ไหมผลักก็ได้จะได้นะอึ๊บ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 
ใช้พลังจิต
อึ๊บอึ๊บโอเคอ๋อก็คือให้เราเดินให้เราลองผลักดู เอาละ ประตูที่3อยู่ฝั่งนู้น น่าจะเหมือนเดิมนะก็คือเฮ้ยตก <laughs> ปรับ
ร่วงลงไปเฉยเลย
<laughs> เดินเดินมองเพลิน
ร่วงลงไปเฉยเลย
ไปงั้นเราไปที่ประตูที่3อันนี้ น่าจะเป็นการ
ต้องทำยังไง
ต้องไปตรงนู้นให้ได้ก่อนอะ กระโดดขึ้นไปบนนี้ก่อนแล้วกัน
อึ๊บ
อึ๊บ
อันเหรอ
แล้วก็ผลักแค่นี้เองก็ผ่านแล้ว โอเค ต่อไปประตูที่4ไหนให้เราทำอะไร
ไหนเอ้ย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 
ไปขยับโต๊ะเล่นทำไมว่างเหรอ
เอ้ย เอ้ยได้ด้วย
<laughs>
<laughs> จะนั่ง
นี่ประตูอยู่ตรงนู้นน้องผม ประตูอยู่ข้างบน แปลว่าเราต้องเลื่อนรางรถไฟมาตรงนี้แน่ๆเลยแล้วก็กระโดดมา อ่ะอึ๊บ อึ๊บ
สู้ๆ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค พอ
เราจะไปกระโดดให้
ลองกระโดดได้ไหมอะ ถึงไหมอะ โซโซ่ไป
อ้า
เบิบ <laughs> นั่นไม่เรียกกระโดดนั่นเรียกเดินตก เดี๋ยวพากลับให้หน่อยนึงอึ๊บ อึ๊บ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 อ่ะ ขณะนี้
ตั้งใจกระโดด
ได้ไหม อึ๊บเออเก่งมาก
โอเค ได้แล้วเย้
ไป คุณหมอรอผู้ป่วยด้วย ไปก่อนเลย
ไปมา
เอาแล้วนะ1 2 3
ตัวชนแล้วหล่นนะเดี๋ยวถ้า
อึ๊บ เออไปเลย
อึ๊บ โอ้ย
ปึ๊บ นี่ใส่โค้งด้วย
โอ้ย
กด
กดปุ่มตีนะโอ้ยเดี๋ยวกดแม่น
โอเค ด่านนี้มีอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยให้เรากระโดดขึ้นข้างบนเหรอ เฮ้ยปีนได้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ตลก
อึ๊บ
<laughs>
เฮ้ย อึ๊บ
ให้ทำอะไรคะโอ้ยแม่
นี่ป่ะต้องปีนต้นไม้แล้วก็ไปทางซ้ายอ่ะคุณหมอ ปีนแล้วไปทางซ้าย เดี๋ยวมาลองบ้าง
ปากจัง
อึ๊บ
นั่งเออ
อึ๊บ อึ๊บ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 ดันตูดใช่ไหมเนี่ย
อึบขึ้นไป
ดันตูดอึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ย
เฮ้ยทำไมหล่นลงมาล่ะ
เออไปทางซ้ายไปทางซ้ายคุณหมอไปทางซ้าย ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้อ่ะ
น่าสงสัย ถ้าเหอะกดปุ่มเข้ากันเถอะ มันคงไม่มีอ้าว กดสิคุณหมอ
อ้าว <laughs> โอ้ย
นี่เอามือปัดก็ได้ด้วย
กด เก่ง
ตรงนี้มันมีช่องอะไร ไหนดูสิ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บจะดึงว่าทำไมเราโอ้ยโอ้ย มาเกาะคอขึ้นอีก
โอ้ยเข้ามาได้
เดี๋ยวจะโดน
เข้ามาได้ด้วย
ไหนดูซิมันมีอะไรข้างใน
เย้
โอ้ยมืดตื้อเลย
กล่องด้วย เอ้ยหรือว่า เขาจะให้เราเอากล่องนี้ไปข้างนอกหรือเปล่าอึ๊บ
พับไปทำไมอ่ะ แต่ตอนนี้พี่หาทางออกไม่ได้ ตอนนี้พี่หลงทางอยู่ข้างในแล้วมืดตื้อเลย
กล้าเข้าเลย
แย่แล้ว ออกไม่ได้
ทำไมมันมืด
อันนั้นยังไม่มืดเท่าพี่ดูพี่ดิมืดตื้อเลยนี่ ออกยังไงล่ะนี่
<laughs> รู้จะเป็นกำลังใจให้นะ
เอ้ยแย่แล้วออกไม่ได้ออกไม่ได้จริงจริงนะเนี่ย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วทำไงดี ทำไงดีออกไม่ได้ บอกมาดึงไปหน่อย
สู้
ผีตายคานี่แล้วล่ะท่าทาง
ตั้งได้ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเมื่อกี้เห็น
เห็นอะไรแวบๆเห็นผ้าพันแผลอยู่
ครับ เอ้ยนั่นไงเห็นตัวชักกระตุกอะไรอะโดนไฟช็อตอยู่เหรอ
ใช่ใช่ นั่นน่ะสิ
โอ้ย
เฮ้ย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 มันออกไม่ได้จริงๆ
โอ้ย
ไม่น่าเข้ามาเลย เฮ้ยเฮ้ยมันจะเจอแล้วอ้ายเจอทางแล้วเจอแสงแล้ว
ฮึบ
โอ้ยเจอแสงแล้ว
ตก
โอ้ยกว่าจะออกได้ เอ๊บ มันให้ออกใช่ป่ะ
เราจะเอากล่องอันนั้นน่ะ ได้ปะ มันจะต้องเอามันออกมาปะ
เอาออกยังไงอะ
ไอ้โอ้ยหล่น อึ๊บโอ้ย
มันยกไงอะก้มเหรอ
อ๋อ อึ๊บ
ก้ม
เอ้ยยกได้แล้วเอ้ย
สู้สู้
ทำยังไง
เอากล่องทับ
โอ้ย โอ้ย
เอ๊บ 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 เอาดิ้นอยู่แถวนี้แหละ ไปเถอะช่างมันเถอะไป
สุดท้ายมันอยู่ที่เดิม เราทำอะไรไปเมื่อกี้นี้
ไป ไปจะมาดึงมือเขาทำไมล่ะเนี่ย
โอ้ย เป็นตุ๊กแกเลยอ่ะ เฮ้ย
ไปออกมาเร็ว สรุปไม่มีอะไรเลยในห้องนั้น
อะไรก็ไม่รู
มีกล่อ้งที่เอาออกไปได้หนึ่งใบ
จริงๆมันต้องเอาออกได้แต่เราเอาออกไม่ได้
ไหนไป ดูข้างหน้าต่อสิ
เออ เอาตก
โอเค ตอนนี้มันให้เรา
ไป
ไปทางนู้น แน่ๆเลยให้เราวิ่งผ่านรางรถไฟขึ้นไปข้างบนไปถึงประตูสุดท้ายแล้ว
ฮึบ
ออกได้ยัง
ออกไม่ได้
กระโดดขึ้นกล่องเฉยๆ กระโดดธรรมดาเลยน้องผม
โอ้ย
อันนี้มันต้องเลื่อนไปหน่อยหนึ่งแน่ๆ
ปีนยังง่ายกว่ากระโดดอีก เออ
อึ๊บ อึ๊บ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 โอเคประมาณนี้
เออ เออ ได้สักที
ไปพี่เรียกรถไฟรอให้ละปีนรถไฟได้เลย
รถไฟ วิ วิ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 มีรีโมทโผล่มานี่นะ
อ้าว คว้าเสาไว้
คว้าเสาไว้ในขณะที่เดิน
ขณะที่เดินบนแพ
ฟอร์ม เสา
คว้าเสาไว้ในขณะที่เดินบนแพลตฟอร์มอ๋อ คว้าเสาไว้ในขณะที่เดินบนแพลตฟอร์มคว้าเสาปึ๊บ มาไงต่อ
เดี๋ยวยังไม่ได้ขึ้นไปด้วยเออ
เดี๋ยวพี่ตกแล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
ขึ้นได้แล้ว <laughs> ทำอะไร
ๆจับไว้แล้ว จับไว้แล้ว
ไม่ต้อง
โอเค
ไหนลองคว้าเสาตัว
ฮึบ ทัน
เอ้ยได้ด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ด้วย <laughs> เก่งมากไป ไป
นี่เดินได้เลยเหรอ
ใช่เดินได้
กระโดด
เอ๊บ
ไอ้อย่างนี้ก็คว้าเสาแล้วก็เราก็ไอ้นี่
ใช่ใช่ใช่เอาเลย ตอนแรกค่ะพี่ทำไม่ขยับว่ะ
ก็ทำไม่เป็นอ่ะดิ
เออเก่งมาก
เอ๊ะเดินชิวชิว
<laughs> มามา
เออเดินตื่นโยกเลย
อ้าวกดผิด
นี่นะ
ไปผ่านแล้วด่านสองใช่ไหมเอ่ย
วู้ฮู
ไปเลย
้
ผ่านแล้วเย้
โอ้ย
โอเคเพื่อนๆก็ด่านสองก็เป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ผ่านก็ลองเล่นตามกันดูเนาะหรือว่าถ้ามีอะไรมากกว่านี้ยังไงช่วยบอกทางพี่โจ๊กพี่ผมด้วยนะ แล้วยังไงถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะแล้วเดี๋ยวเรามา เล่นกันต่อในด่านที่3ไม่รู้มีอะไรแหละแต่ถ้าเพื่อนๆมีอะไรแนะนำบอกกันมาได้นะ โอเคแล้วเจอกันในด่านที่3ครับผม สวัสดีครับ